สมัยนี้หมดยุคที่รอให้หนุ่มๆเข้ามาจีบเราก่อนแล้ว ถึงเวลาที่พวกเราสาวๆต้องเดิมเกมเองบ้างเพราะถ้ารอให้ผู้มาจีบก่อนก็คงไม่มีความรักกับเขาสักทีหยุดเวลาที่ต้องมาเขินอายค้าเพราะสมัยนี้ผู้หญิงอย่างเราเราต้องสวยต้องเลิศและต้องเป็นตัวเอง เวลาเราเจอหนุ่มที่ถูกใจในร้านเหล้าเราก็ต้องมีวิธีเข้าหาหน่อยแต่ถ้าไปแบบโต้งๆก็ไม่แพงอีกงั้นวันนี้เรามาเสนอห้าวิธีจีบหนุ่มแบบเนียนๆที่ไม่น่าเกลียดกันดีกว่าหนึ่งส่งสายตาเป็นระยะระยะก่อนที่จะเริ่มจีบ เราต้องส่งสายตามองค์เป็นในในก่อนให้เขารู้ว่าเราสนใจห้ามยืนหน้าบูดโดยเด็ดขาดเพราะจะไม่มีใครกล้าเขาหาแต่ก็อย่าไปจ้องจนดูเหมือนจะกินเขานะมองคนอื่นบ้างเพื่อเป็นการแสดงว่าเราก็ไม่ได้สนใจเขาแค่คนเดียว ต้องเลือกได้ สอง งดเต้นเบอร์ใหญ่เวลาเราจะไปอ่อยผู้ไม่ต้องเต้นลายใหญ่เลย twerk เนี่ยขอให้งดเพราะผู้จะตกใจเอาแค่พอ dance เบาๆเซ็กซี่เซ็กซี่โยกพอเป็นพิธีพอค่ะเราต้องวางตัวให้เป็นสำคัญเลยสาม อยู่คนเดียวบ้างการอยู่คนเดียวเป็นโอกาสทองนะเพราะเป็นเวลาที่ผู้กล้าเข้าหาเรามากที่สุดยิ่งเวลาที่กลุ่มเพื่อนเดินไปห้องน้ำกันเราต้องเป็นคนดีเฝ้าโต๊ะให้จ้าจะได้มีโอกาสอยู่คนเดียวบ้าง เปิดโอกาสให้เขาได้เข้าหาเราบ้างที่สำคัญให้อยู่ที่โต๊ะตัวเองหรือโต๊ะเพื่อนเท่านั้น อย่าเดินทั่วร้านเดี๋ยวเขาหาว่าเรามาหาเสียงห้าห้าสี่ขยับเข้าใกล้เขาสักนิด ถ้าเขาไม่เข้าหาเราสักทีเราก็ต้องเป็นฝ่ายไปเองบ้างมูฟตัวเองไปใกล้เข้าด้วยอย่ายืนเฉยๆมากถ้าเป็นผู้ไทยเนี่ยก็เต้นหรือไปยืนใกล้ๆพอเป็นพิธีแต่ถ้าเป็นหนุ่มสายฝอเนี่ยก็เขาไปชนแก้วกับเขาได้เลย เขาจะชอบผู้หญิงที่ enjoy ห้ามีสติตลอดข้อนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะก่อนที่เราจะไปอ่อยผู้เนี่ยเราต้องมีสติตลอดท่องเอาไว้ว่าเมาอย่างมีสติ เพราะถ้าสาวๆไปเมาภาพตัดขึ้นมานอกจากจะไม่สวยแล้วทำให้เราไม่ระวังตัวและเกิดเรื่องไม่ดีกับเราได้ ดังนั้นเราต้องมีสตินะเป็นห่วงง่ายไหมคะกับเคล็ดลับที่เราเอามาฝากในวันนี้แต่ยังไงก็ดูดีๆเนอะ เพราะผู้ชายไม่ได้น่าไว้ใจทุกคนยิ่งเจอในที่แบบนี้ด้วยเราต้อง save ตัวเองเหมือนกันนะคะ